เวลาเราอ่านชื่อยานะคะ จะเห็นว่าชื่อยาส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะมีอยู่สองชื่อ ชื่อที่หนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกชื่อการค้า อีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นหมอหมอเรียกว่าชื่อตัวยาอย่างนี้แล้วกันนะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวสีที่คาดแดงอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะเป็นชื่อชื่อของยานะคะ ซึ่งแต่ว่าเวลาหมอพูด เวลาหมอเล่าให้ฟังอะค่ะ จะเป็นตัวล่างๆเห็นไหมคะ จะเล็กกว่ากันเยอะมากเลย mefenamic acid เห็นไหมคะ ตัวนี้ค่ะ จะเล็กมากเลย แล้วก็จะมีโดสยา ห้าร้อย อย่างนี้นะคะ เวลาเราพูดถึงชื่อยา เวลาเราอ่าน ฉลากยาอย่างเงี้ยค่ะ เวลาจะจะพูดเป็นชื่อบนหรือว่าชื่อล่างก็ได้นะคะ เวลาเราให้คุณหมอฟัง แต่ว่าที่จริงถ้าพูดเป็นชื่อล่างเนี่ยจะเข้าใจมากกว่านะคะ เพราะว่าอย่าง ชื่อตัวยาตัวข้างล่างอย่างนี้นะคะ บางทีอาจจะมีหลายบริษัทที่เขาผลิต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอ่านเป็นข้างบนนะคะ บางทีถ้าเกิดบริษัทหมอไม่ค่อยคุ้นชินชื่อ อาจจะต้องไป search อินเทอร์เน็ตดูว่าเอ๊ะตัวนี้เป็นตัวยาตัวไหน แต่ถ้าบอกเป็นชื่อข้างล่างไปเลย เช่นทานยาตัวนี้ เท่านี้มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ทาน มื้อหนึ่งเช่นตอนเช้ากี่เม็ด กลางวันกี่เม็ด เย็นกี่เม็ด อันนี้ก็คือโดสยาก็จบเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างก็ก็จะเห็นว่าเวลาเวลาชื่อยาจะเห็นไหมคะว่าชื่อตรงตัวชื่อยาบริษัทยาที่เขาทำนะคะเขาจะทำของตัวเองเด่นกว่าชัดๆเลย แต่ตัวยาจะเล็กๆนะคะ จะอยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ข้างล่าง แล้วก็จะมีในรูปแบบหลายๆอย่างนะคะ อย่างตัวนี้ตัวนี้ก็จะเห็นมาเลยใช่ไหมคะ Meteospasmyl คือคือเด่นมาใหญ่มาเลยนะคะ แล้วก็ชื่อยาคือส่วนผสมของยาก็คือเป็นชื่อยาอีกตัวเอ่อส่วนประกอบที่เป็นชื่อยาจริงอยู่ข้างล่างเล็กๆเลยสองตัวเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันเนี้ยสองตัว แต่ว่ายาที่เป็นลูกผสมบางทีเอ่อเรียกเป็นชื่ออย่างเงี้ยไปเลย เรียกเป็นชื่อการค้าของเขาเนี่ยบางทีจำง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะสะดวกเรียกตัวไหนก็ได้ แต่ว่าวิธีอ่านก็คือแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้อีกตัวหนึ่ง อันนี้เป็นยาเกี่ยวกับ กระเพาะนะคะ อันนี้จะเห็นมีข้างบนกับมีข้างล่าง อันนี้จะชื่อชื่อบริษัทยาอยู่ข้างล่างนะคะ ที่มีตัว R บางทีตัว R ส่วนใหญ่ถ้าเกิด นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นตัว R เล็กๆ ส่วนใหญ่เห็นไหมคะ ตัว R เล็กๆ ตรงนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีตัว R เล็กๆ กำกับตรงไหน อันนั้นคือชื่อชื่อการค้านะคะ ส่วนชื่อตัวยาที่เป็นชื่อสามัญก็คือตรงนี้ยาวๆเนี่ยค่ะ จะเป็นยาวๆนะคะ เวลาอ่านก็ก็อ่านตรงนี้ ส่วนข้างล่างที่บอกว่าเป็น delay release capsule อันนี้ก็ก็บรรยายสรรพคุณของยาให้ดูนะคะ เวลาอ่านชื่อยาค่ะ ประมาณแบบนี้